ตอนแรกนะครับผมว่าจะทำคอนเทนต์ Peacekeep 2กระบอก แต่กลายเป็นว่าเราได้ Peacekeep กับ Mastiff ที่มีดาว ก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ Peacekeep และ Mastiff แทนครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่เล่นปืนอื่นเลย
ออฟตี้หนึ่ง
ผมจะเล่นแค่ Peacekeep และ
แต่ในไม่มีเดียวเลย
Mastiff เท่านั้นครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ออฟเทตี้หนึ่ง
ปืนสวย
เฮ้ยตกตกตก เฮีย
แกหมด
โดดติดกองอีกกู
นะ
ไอออกเทนระวังนะ
แป๊บนะ
ตัว
ผมไม่ได้ค้ำ โอ้ยทางไหนแม่งยิงกูอีกวะ
นั่งจุ่มมุงอยู่
ฮาวจะน็อก อาสามบ้านพี่นี่ไงแมทเอพีเคเคจ้านี่เลย
โอเค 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 ได้เวลาเฉิดฉาย พร้อมกับสโคปทอง โอเค กระสุนมี12เลย
เดินหาจ้าอยู่ อ่ะกระสุน
โอเค
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนสไนเปอร์ตรงนี้ เลเวล 3
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมา
พี่ข้างในข้างใน
จำแพดออกว่ะ น็อกเลย
หนีมาป่ะเนี่ย
อุ้ยแมตติฟทอง เก็
อุ้ย
บเลยแล้วกัน
ของดี
เฮ้ยเพื่อนมันมา บังเกอร์
ใช่เหรอตัวเดียวเหรอ
ใช่ใช่ น่าจะรอด น่าจะรอด
ว้าวมันก็จะน็อกเหมือนกัน
ก็แตก น็อกหนึ่ง น็อกสอง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ทุบ
สวย
ทุบ
ไม่เห็นวะ แต่ได้ยินเสียงปืนไกลมาก
ขู่พีคีฟสองกระบอก
เอาไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีคนเปิดอันนี้ให้ผมนิดนึง ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เป็นไร
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา อุ้ยสกูให้สอง
วัดตับวัด คนละนัด
มา
ไอ้เหี้ยสงสารเขาชิบหายเลย
โอ้ โอ้หาผมเถอะ <laughs> ดู ฝั่งที่ผมมาเมื่อกี้มีคนนะ มีคนขึ้นมามีคนจะขึ้นมา
เออ ไม่ทันได้ flashback หรอกไม่
โอ้โห มี snipe มี snipe
มี มาคือถอยขึ้นมาเล่น เฮ้ยใครมันยิง zipline อย่างนี้วะเนี่ย เพิ่งยิงใช่ปะ
ไม่ใช่เราแล้วกันนะ โอเค ล็อกผมนี่หว่า
โอเคอย่าโผล่ตรงนี้นะ
มีเวลาน้อยกว่า30วินาทีวง safe zone อยู่ใกล้
ดู
หัวลั่นนะบอกก่อน
เออนี่ไงกูลั่นแล้ว
มี jump pad แล้วบอกนะ
แล้ว แล้ว
โอเคโอเคให้เดี๋ยวให้ไปทำก่อน เราลงไปบ้านล่างก่อนมาตาแล้วก็ค่อยไปยันมัน
ได้ค่อยๆเถิบได้
ลงไปรอบ้านล่างเลยก่อน
10วินาทีเพื่อไปที่วง safe zone ยังอยู่ใกล้ๆมิติโลก
เหี้ย
jump pad ยัง เปิดประตูไปป่า jump pad เลย
มี
jump pad เลย ลุย มันหนีขึ้นยาน
เอ้ย
มันหนี
อ๋อมันมีอีกตี้มันมีอีกตี้
มัน
กลับได้นะ
กลับมากลับมากลับมา เดี๋ยวไปเอาตี้บนยานก่อนว่ะ
ใช่ที่เล่นแต่มันมีอีกตี้หนึ่งที่เป็นสไนค้ำอยู่
ใช่ใช่
ใครมาเก็บไปเนี่ยโอ้โหจะไป ไม่คิดอยู่จะเอาอะไรออก
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เฮ้ยเราขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายมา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  ขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
อ๋อ
ยังอยู่นี่
ยิงกัน
ใช่มันอยู่เนี่ยเยอะ
ตลบหลังแม่งนะชอบเอลตี้บน
ใช่ อ๋อเชี่ยกูตกเลย
เหมือนมันรู้ว่าเราจะเอามันอะแม่งทิปไลน์ออกอย่างไวเลย
กูขึ้นทางนู้นก็ได้เออกูขอโทษก็ได้เขาอะ กูขอโทษ ไม่ขึ้นทางนี้ก็ได้
ลงตรงนี้เลยไหมตา
เดี๋ยวขอดูบ้านนี้ก่อน ไม่มี น่าจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นหมดแล้วล่ะ ไม่หมดแต่ก็เยอะอยู่
ถ้าเราจะพี่ก็ต้องเอาสักตี้หนึ่ง
ใช่
หาที่เล่น พี่ดูเองพี่แฟลชแบ็กเดี๋ยวถ้าไม่ได้พี่แฟลชแบ็ก ไอ้ตี้ตรงนี้ออกไปแล้วนะเหลือตี้ยันมีตี้ยัน
ถ้ามี jump pad ก็วางบนหลังคาแล้วก็โดดยัดแม่งเลย โอเค
ไอ้ต้าอยากยัดจนตัวสั่นแล้วเนี่ย
ยังมีแต่ปืนยัดเลยดิ
แล้วเนี่ยเอ้ยตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ ใช่ปะวะ
ไม่รู้ ก็แตก
เฮ้ยอยู่ไหน
จะตายจะตายผมจะตาย
ขึ้นมาต่อเลยนะขึ้นมาต่อเลยนะ
มันโดด jump pad จะยัดผมเนี่ย
ไอ้เหี้ย กดยังไง แรปไลน์ก็ไม่ตาย
โอ้โหยิงก่อแตกไปสองรอบอะ
เออ
รอมันก็ได้ช่างมัน รอมันก็ได้ยังไงมันก็มา
กดยังไงก็ไม่ตายเฮียรับตายอ่ะ โอเคระวัง ไม่มาค้ำดาดฟ้ากันเพียบเลยพอโดน
เข้าวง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 
ซ้ายยิงมานะ มาถอยมา ดักแม่งหน้ารูนี่แหละ นี่แหละเราอยู่นี่ก่อนได้ตา พี่ว่านะ
หึ ผม
เดี๋ยวมันก็ต้องเข้ารูมาเข้ารูนี้มา แม่งกระยะ ต้ากลับเข้ามาได้ปะ
ได้ เตรียมรับลูกเตรียมรับพอร์ทัลนะ โอเคมี jump pad ใช่ไหมครับถ้าออกวอเทอร์ไปปลา jump pad เลยนะ
ต้องให้ออกเทนเข้าไปก่อนอะ
ใช่
ไป พี่ปาล์มแล้วต้า
ผมปั๊มเหมือนกัน
ออกเทนเดินมาออกเทนเข้ามาทางนี้
กำลัง reload
อย่าเล่นลิ้นอยู่กูไอ้สัตว์ ไอ้นี่เจ็บมาก
ข้างหลังเข้า
ไอ้นี่น็อกยังพี่ยิงไปเจ็บมากอ่ะไอ้เฟดอ่ะ
ยางมันปาแชมเบอร์มาอยู่
เฮ้ยมันโดนอาร์คมันโดนอาร์คพี่
เฮ้ยคอนเทนต์เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้าเฮ้ย